ทำอะไรคะ
เปลี่ยนกรอง
เปลี่ยนกรอง
เปลี่ยนกรองโซล่า
เป็นกรองโซล่า
ขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลเครื่องหน่อย
ต้องเบิ้ลเราถอดแบตไงเมื่อกี้ไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้ยังติดอยู่ แต่ก็ต้องไปดูกันว่ามันจะหายไหมนะคะ แป๊บนึงเนาะไปดูข้างล่าง พาไปดูด้านล่าง อันนี้คือตัวที่เราเปลี่ยน อันนี้คือตัวที่เราซื้อมาใหม่ เนาะ อันนี้คือตัวเดิม สองตัวนี้รู้สึก300กว่าบาท ซื้อมาเมื่อกี้300กว่าบาท แต่ถ้าไปโดนที่ศูนย์น่าจะหลายบาทอยู่นะ น่าจะหลายพันนะ ถ้าเข้าศูนย์แต่อันนี้เราไม่ได้เข้าศูนย์นะคะ ตัวนี้ที่เราเปลี่ยน
ไปลบโค้ด
ต่อไปลบโค้ด
ลบโค้ดที่มันแจ้งเตือน
แจ้งเตือนไฟสีส้มเมื่อกี้ที่ชี้นะคะที่มันขึ้นบน หน้าปัด ด้านในรถอะสีส้มตอนนี้จะทำการลบโค้ดตัวสีส้มนะมันก็จะหายไปไฟสีส้ม
ค่อยๆถอดนะฮะ มันจะถอดยากนิดนึง
เรียบร้อย
ถอดอันนี้ออกแล้วก็
ฮะ
ไปสตาร์ทเครื่อง แต่จริงๆอ่ะรูนี่ให้มีขี้ฝุ่น เอา cotton bud นะ
รูตรงนี้นะคะอย่าให้มีขี้ฝุ่นเนาะนี่รูตรงนี้ค่ะไม่อย่างนั้นไฟสีส้มอ่ะมันจะแจ้งเตือน ไฟสีส้มที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้ที่ในรถอะค่ะ มันจะขึ้นโชว์เลยว่า เฮ้ยไอ ประมาณว่ารถ มีฝุ่นเข้าไปหรือว่ามีน้ำเข้าไปอะไรประมาณนี้เนาะให้มาถอดดูอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะขึ้นโชว์แต่บางคนไม่รู้อ่ะก็คือ เข้าร้านเลยนะเข้าร้านก็ เขาเก็บเป็นพันเลยนะ ให้ช่างดูช่างก็จะถอดแค่สายแล้วก็ทำความสะอาดสายอย่างเงี้ยเราเสียเป็นพันเลยนะ ด้วยความที่ไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม
ก็อย่าให้ฝุ่นหรือน้ำเข้าไป เสร็จแล้วเราไอตัวนี้มันตัว น่าจะเป็น ตัวเซ็นเซอร์มันอะ ฝุ่นกับน้ำอย่าให้เข้าไป เสร็จแล้วสตาร์ทเครื่อง
นี่ก็ สตาร์ทเลย สตาร์ทแล้วนะคะไปดูไฟสีส้มยังขึ้นอยู่ พาไปดู นี่เราจะทำให้ไฟตรงนี้มันหายไปนะคะ ทีนี้พี่เขาจะทำการ
แล้วเราก็ใส่
ค่ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ไฟที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้เนาะ
หายไปแล้ว
ขอดูหน่อยนะ อ้าวหายไปแล้วค่ะทุกคนหายไปแล้วนะ อันนี้คือวิธีแก้นะคะ นี่คือวิธีแก้เนาะ
ที่สำคัญเราควรเช็ค ว่าน้ำมันมันรั่วหรือเปล่า เราใส่แน่นหรือเปล่า
อันนี้คือรถยี่ห้อ โตโยต้าวีโก้นะคะนี่คือวิธีแก้ของเขา ในคลิปนี้ก็จะมี การเปลี่ยนไส้กรองการเปลี่ยนอะไรนะคะ
กรองโซล่า
กรองโซล่า แล้วก็ ทำให้ไฟอะไรนะ
ไฟ engine เป็นรูปน้ำมันน่ะ
ไฟ engine เป็นรูปน้ำมัน
ไม่ใช่น้ำมันหมดนะเพราะน้ำมันหมดมันจะเป็นสีแดง แต่นี้เป็นสีเหลือง สีเหลืองก็คือมันเป็นไฟโชว์ แสดงว่ากรองอากาศเนี่ย มันเป็นได้สองกรณีก็คือว่า กรณีแรกถ้ามีน้ำหรือฝุ่นเข้าไปเนี่ยไฟ engine ก็จะโชว์ก็คือเรามาเช็คตัวนี้ก่อน ก็คือ ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ดับเครื่องไว้แล้วก็ถอดนี้ออกใช่ไหมพอถอดออกเสร็จ เราก็ไปสตาร์ทเครื่องแต่อย่าเพิ่งใส่ตัวนี้ พอสตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บเราค่อยใส่ตัวนี้ พอใส่ตัวนี้ปุ๊บถ้ามันหาย แสดงว่าเรารอดูอีกสักพักหนึ่งหายแล้วถ้ามันขึ้นใหม่ แสดงว่ากรองโซล่าเนี่ยสกปรกแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้ามันหายแล้วมันไม่ขึ้นอีกเลยแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย ตรงที่เนี้ยมีฝุ่นหรือมีน้ำเข้าไปเราทำความสะอาดก็จบละ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่วิธีการถอดเนี่ยถามว่ายากไหม
ก็
เนี่ยมันจะยากตรงนี้ ตรงปอกอันเนี้ย ถ้าเราบิดหมุนอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เราต้องหงายมืออย่างนี้ หงายมืออย่างนี้นะ แล้วก็บิด หงายมือตรงปอกเนี่ยหงายแล้วบิดถ้าเราบิดอย่างนี้เราไม่มีแรงต้องหงายมือ บิดถึงจะออก ถ้าไม่งั้นนะมันไม่ออก ใคร ลองทำเองก็ได้ครับไม่ต้องไป เสียเงินค่าช่าง มันเป็นง่ายๆมันเป็นต้นๆเดี๋ยวต่อไปก็น่าจะเนี่ยน้ำมัน power น้ำมันพวงมาลัย power ไม่รู้ว่ารั่วหรือเปล่าเนี่ย มีคราบน้ำมันอยู่ ต้องดู ต้องมาดูกันแหละ
โอเค งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถเอาไปทำกันได้เนาะ ดูแล้วก็อันนะใครมีปัญหาอยู่ก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ EP หน้า